กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักสำหรับเหตุการณ์มีนักร้องรายหนึ่งโดนต่อยขณะขึ้นร้องเพลงที่ร้านแห่งหนึ่งจนล้มลงกลางเวทีได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าจนหลายคนต้องออกมาเรียกร้องถึงความปลอดภัยหลังจากก่อนหน้านี้นักร้องดังอย่างเอ๊ะจิรากรก็เคยโดนมาแล้วค่ะล่าสุดวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านนักร้องสาวชื่อดังโบกี้ไลออนได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าได้โปรดให้เกียรตินักดนตรีอย่างพวกเราเถอะนะคะพวกเราใช้พลังชีวิตเยอะมากๆเพื่อสร้างศิลปะและรวบรวมความสุขให้คุณจากเสียงเพลงของพวกเราและยังคงตั้งใจบรรเลงบทเพลงแม้พื้นที่ในการดำเนินอาชีพจะมีช่างน้อยนิดและชื่นใจทุกครั้งที่ได้มอบโน้ตที่ดีให้คุณแต่ก็ใจหายทุกครั้งที่เกิดการไม่ให้เกียรติจากความไร้สติและที่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ต้องเจอกับความไร้สติในรูปแบบใดอีกหน้าที่ของนักดนตรีคือควบคุมการแสดงดนตรีให้ได้มาตรฐานแต่หลายๆครั้งเราต้องควบคุมจิตใจให้ด้านชากับความเสี่ยงจากคนไร้สติที่ไม่ได้เห็นค่าดนตรีได้โปรดให้เกียรติพวกเราเถอะค่ะงานนี้แฟนๆหลายคนต่างเข้ามาให้กำลังใจสาวโบกี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ